กราบเรียนท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน กระผมนายมัซลัน คาเร็ง ครูผู้สอนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา โรงเรียนบ้านบาโง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาเอกพลศึกษาและสุขศึกษา เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านบาโง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานี เขต 2 ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และได้รับมอบหมายงานสอนในรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และในรายวิชาการป้องกันการทุจริต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านบาโงตั้งอยู่ ณ หมู่ที่ 1 ตำบลปานัน อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 76 คน มีผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 14 คน มีทำการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนห้องเรียน 9 ห้อง นักเรียนโรงเรียนบ้านบาโง นับถือศาสนาอิสลาม 100% และจะพูดภาษามลายูถิ่นเป็นภาษาหลัก ผู้ปกครองส่วนมากประกอบอาชีพเกษตรกรรม และรับจ้างทั่วไป นักเรียนของโรงเรียนบ้านบาโงเกือบทุกคนมีฐานะที่ยากจน ส่วนที่มาและแรงบันดาลใจในการทำคลิปการสอนในครั้งนี้ เนื่องจากได้ทำการสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ผ่านมา นักเรียนขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องระบบต่างๆของร่างกาย ทั้งระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย ระบบหายใจ และระบบไหลเวียนโลหิต ซึ่งนักเรียนไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องระบบเหล่านี้เลย และที่สำคัญที่สุด ระบบไหลเวียนโลหิต หรือระบบไหลเวียนเลือด นักเรียนและผู้ปกครองและคนในชุมชนจะขาดความรู้มากที่สุด และเกิดความเข้าใจผิดเมื่อเกิดโรคเกี่ยวกับ ระบบ <coughs> หมุนเวียนเลือด ซึ่งผู้ปกครองของนักเรียนและคนในชุมชน จะคิดว่า เป็นโรคเกี่ยวกับโดนคุณไสยโดนไสยศาสตร์ เวลาเป็นโรคหลอดเลือดตีบหรือหลอดเลือดอุดตันทำให้เกิดอาการ แขนหรือขาขยับไม่ได้ข้างใดข้างหนึ่ง ผู้ปกครองหรือคนในชุมชนจะคิดว่าโดนไสยศาสตร์ หรือโดนเล่นของ และจะไม่รีบนำตัวไปส่งโรงพยาบาล ผู้ปกครองหรือคนในชุมชน จะรีบนำตัวไปส่งหมอบ้าน นี่คือการขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือด ซึ่งจะส่งผลกระทบร้ายแรง ให้กับตัวคนที่เป็นโรค ไม่ใช่แค่ในพื้นที่บ้านบางโงอย่างเดียว แต่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เวลาเกิดโรคเกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือด ทุกคนส่วนมากจะคิดว่าจะถูกไสยศาสตร์หรือโดนทำของใส่ และจะไม่สนใจรีบพาตัวไปที่โรงพยาบาล ส่วนมากเป็นทุกหมู่บ้านจะพาไปหาหมอบ้านให้หมอบ้านปัดเป่าหรือทำน้ำมนต์ให้ดื่ม ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงมาก จึงจะทำให้ผู้ที่เป็นโรคนั้นสามารถ เสียชีวิตได้ โรคนี้โรคเกี่ยวกับ <coughs> ระบบไหลเวียนเลือด ถ้ารีบนำตัวไปส่งโรงพยาบาล รีบไปหาหมอ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสหายมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งถ้าไปโรงพยาบาลช้า ไปถึงมือหมอช้า ก็จะยิ่งทำให้โอกาสหายลดลง และจะทำให้เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้ในที่สุด ฉะนั้น <coughs> ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากจะสอนในรายวิชานี้ในเรื่องนี้ อยากจะทำคลิปนี้ออกมา เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิต โรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นในระบบไหลเวียนโลหิต วิธีการป้องกันโรคในระบบไหลเวียนโลหิต ป้องกันอย่างไร งดกินของที่มีไขมัน อาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง ซึ่งนักเรียนจะสามารถกลับไปบอกพ่อแม่ผู้ปกครองและคนในครอบครัว เพราะถ้าเกิดกินอาหารที่มีไขมัน กินของทอด กินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง จะทำให้ไขมันสะสมในเส้นเลือดหรือในหลอดเลือด และจะทำให้เส้นเลือดตีบหรือเส้นเลือดอุดตัน พอเส้นเลือดตีบหรือเส้นเลือดอุดตัน เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้ และจะทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้ ซึ่งชาวบ้านตรงนี้ยังเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้ว่าถูกของหรือว่าโดนไสยศาสตร์นะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งในการสอนในครั้งนี้เพื่อที่จะให้นักเรียนของผมชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลับไปบอกผู้ปกครองและญาติญาติพี่น้องและคนในชุมชนว่า โรคนี้ไม่ใช่โดนไสยศาสตร์หรือโดนของ แต่เป็นเพราะว่าหลอดเลือดของเรามันตีบหรืออุดตันทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ จึงทำให้สมองขาดออกซิเจน และทำให้ช็อก และจะทำให้ขยับแขนขาไม่ได้ข้างใดข้างหนึ่ง ฉะนั้นหลังจากจบรายวิชาสุขศึกษาในหน่วยนี้กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะเข้าใจและนำความรู้ที่ได้ในรายวิชานี้กลับไปบอกผู้ปกครอง ญาติญาติและคนในชุมชนจะได้เข้าใจเหมือนกัน และจะได้รีบนำตัวไปส่งโรงพยาบาลเพื่อป้องกันการสูญเสียที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า สำหรับคลิปนี้แรงบันดาลใจในครั้งนี้กระผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ